ฮัลโหลทุกคนวันนี้วันที่2ของการอยู่เกาหลี แล้วฝนตกแบบว่าฉ่ำ อันนี้เรามาลงที่สถานีซัมชองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เดินออกมาจาก ข้างๆห้างโคเร็กซ์มอลล์ มันก็ ตามใน Naver Map เนี่ย บอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้ามถนนจากห้าง ก็จะเจอวัดโพนซา อันนี้เข้ามาดูที่ accessory เล่นๆ หมวกสีชมพู น่ารักมากประมาณ120,000ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 2,000 กว่าปะ เดินมาอีกนิดนึงก็คือเจอห้องสมุดอันนี้เป็นแลนด์มาร์คที่ คนชอบมาถ่ายกันไหม อันนี้คือเราอยู่ข้างในวัดแล้วนะคะ เหมือนด้านหน้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าจุดขาย พวกดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึก ก็เสร็จเพิ่งมาเห็นว่ามันมีเทียนอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ไม่ได้เดินมาทางนี้ อันนี้คือได้มาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็น2เส้น จะมีหลายๆหลายๆแบบ
ตอนนี้เราย้ายสถานที่มาที่สถานีอะไรให้ทุกคนเดา มีคนเต้นที่สถานีอะไร กังนัม
ร้านเนี้ยคือแบบดีมากอะได้มาหลายอย่าง ยังไม่ได้จ่ายเงินนะ แล้วคืองาน layer อันนี้ก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆจะเป็นเนี่ยผ้าแบบ ดูใช่ไหม ยังไงวะ ใช้คำว่าอะไรดี นี่ก็จะแบบเอาไป layer ได้หรือว่า คือร้านเนี้ยเขาจะไม่ได้เป็นแบบร้านที่เราจะเหมือน feel ผ้าโหลนิดนึงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเหมือนให้เราเอาไปแบบว่า styling กับชุดเองได้ มีหลายอย่างที่แบบน่าสนใจแล้วคือเหมือนที่เรามา มันก็จะมีบางโซนที่เขาลด 50%แล้วคือสีดีมากสี olive อะไรอย่างเงี้ย มีแบบเยอะมาก อยู่ข้างๆร้านแบรนด์มาร์เก็ตชื่อโคล ควรมากราคาแบบราคาพอๆกับฮงแดเลย แต่เรารู้สึกว่าบางอย่างมันคุณภาพดีกว่า นี่มีแบบพิน ก็ขายเป็นเซตๆอย่างนี้ 3,000 วอนก็ประมาณ60 บาทเนาะอันละประมาณ ธรรมกอต ลิปบาล์มห้อยกระเป๋า คือเกาหลีแบบมีความ คลั่งพวก กำยานพวกนี้มาก อันนี้ทำเป็นล้อเลียนแบบแปรงสีฟัน 24,000น่ารักอ่ะเป็นเซรามิกมันทำเป็น feel บ้านจริง เฮ้ยอันนี้น่ารัก เป็นสมุดโน้ต นี่ slipper made my day เฮ้ยโฟมเช็ดเท้า อีกร้านหนึ่งนะคะเช็คอิน สำหรับร้านนี้ก็คือเราว่ายังไม่ว้าวเท่าไหร่อาจจะแบบเด็กไปนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนอะไส้จะขาดแล้วเราเลยต้องเข้าร้านนี้มาได้1 นาทีต้องออกแล้วเพราะว่าเพื่อน
ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าถึง5 โมงเย็น แม่ดูอยู่หรือเปล่าหนูขอโทษ
อันนี้ระหว่างเส้นทางการมาหาข้าวกินและทางคือชันชิบหาย แล้วการที่เราเดินมาเนี่ย คือตกเย็นอะคนจะเริ่มดูดบุหรี่แหละแต่เราก็พูดอยู่บทเดียวคือหยุดสูบบุหรี่ในโรงเรียนนะครับแหมแหมแหม เดี๋ยวผมก็จะเข้าคุกซะเลยอันนี้เรามาหยุดที่หน้าร้านนี้เพราะคิดว่าราคามันน่าจะโอเคสุดแล้ว เพื่อนอาจจะกินคิมบับส่วนเราก็ จะกินต๊อกง่ายๆลองท้องไปก่อนเพราะว่าตอนเย็นเราแผนว่าเราจะไปกินอย่างอื่น อาหารที่สั่งมาแล้วอันนี้เป็นต๊อก 5,000 วอนประมาณ100 100นิดๆอันนี้ของเพื่อน100นิดๆเหมือนกันเท่าไหร่
อันนี้ก็ร้อยนิด 175
กี่วอน
7,500 วอน
อ๋อ
ถ่ายรูปลงไอจีกันหน่อย เออหน้าเล็ก
บูมแมลงจังหวะแปลก
หน้าใหญ่หน้าเล็กหน้าใหญ่ อันนี้ก็คือเราออกมาจากที่
ๆจงโนซากา
สถานีแล้ว แล้วก็คือเป็นร้านโคมแดงอ่ะเต็มไปหมดเลย แล้ว อันนี้เดี๋ยวกำลังจะตรงไปที่บ้านฉันที่ฮันนกอะนะ
ไม่ใช่ ทางนก
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย ทุกคนมันเป็นโคมแดงเป็นร้านแบบ
หรือเป็นสตรีทฟู้ด
ร้านอารมณ์เหมือนข้าวสารนะเยอะมากเลยอะหรือมันเป็นเพราะตอนมาตอนกลางคืนหรือเปล่า
เออ
สรุปว่าเมื่อกี้เรา ก็คือเดินผิดทางนะมันไม่ใช่ ย่านอย่างที่คิด อันนี้เหมือนแบบว่าเป็นสถานที่ที่แบบคือเดินมาเป็นพวกว่าพวกต่างชาติที่เป็นแบบว่ายุโรปหรืออะไรเงี้ย ซะมากกว่า ส่วนถามว่าชาวเอเชียชาวไทยอย่างเราอยู่ไหน
วัดพงซา
อยู่พงอึนซาค่ะ ที่นี่มีไอร้านขนมปังเกลือที่ดังๆด้วย ซึ่ง ไม่มีคนเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมาก็มาลองดูค่ะ อันนี้ก็คือเราส่งตัวแทนไปซื้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาแล้วขนมปัง เกลือ คือหลังจากที่เพื่อนมาซื้อปุ๊บก็คือแถวปุ๊บยาวมาก จัน
จัน
ยาลือ เรารู้สึกว่า ที่ไทยก็อร่อยกว่า
อาจจะเอาไป develop ได้ดีกว่าเดิมแล้ว หรือมันควรกินตอนร้อน แต่ตอนที่ได้มาก็ไม่ได้ร้อนมาก
อันนี้เท่าไหร่นะราคา
12,000 วอน4 ชิ้น
ประมาณ200 4 200
170 กว่าบาท
ต่อสี่ชิ้นนะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ซาวน่า เป็นสปาซาวน่าของเกาหลี เดี๋ยวเราจะมาซาวน่ากัน ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้เวลา
4 ทุ่มครึ่งแล้วเราจะซาวน่ากัน เหมือนนางเอกซีรีส์ที่แบบไม่มีที่พัก อันนี้คือแบบมาตอนกลางคืน มันราคามันคือ 15,000แต่ว่า
แต่ว่ามีอีกค่า2,000
ค่าอะไรสักอย่างอีก2,000ได้มาแล้วชุดนักโทษ แล้วก็จะมีแบบเบอร์ใส่รองเท้าให้ คือเหมือนเราอยู่ได้ประมาณ12 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเราไขเอาบัตรออก ก็คือแปลว่าเท่ากับเราเช็คเอาท์แล้ว เปิดโลกมากทุกคน ออนเซ็น คืออันนี้คือแบบน้องๆของออนเซ็นเลย เพราะว่า ทุกคนไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอะเรา ตกใจนิดนึง นี่เหมือนในซีรีส์เลย
อาจจะเย็น
เออ อันนี้เป็นเส อ๋อมันเป็นรวม
เหมือนมานอน
อันนี้คือแบบมันอาจจะค่อนข้างร้อน ถ้าเอาโทรศัพท์ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูแบบแวบๆ ข้างใน ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบบอุโมงค์ผาเมือง ส่วนอันนี้ห้องถัดมา อันนี้ก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่หน้าห้อง อันนี้ 51 องศา เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ ก็จะเป็น feel นี้ ร้อนอยู่นะ คือเห็นบางคน อ๋อ นี่ไง จะมีแบบ ตัววัดให้ ไปดูห้องถัดมากัน เชียแป๊บเดียวเป็นวูบเลย sorry ส่วนอันนี้ก็จะแบบ 63 องศา ห้องนี้มีความปิดไฟ มืดนิดหน่อยมองเลยไม่เห็นเลย
คนอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะสอนวิธีมัดหูแกะแบบจริงจัง อันนี้ผ้าแล้วก็ พับ1 2แล้วเราก็ม้วนเหมือนถุงเท้า ม้วนแบบอย่างเงี้ย เอาเข้าไปเรื่อยๆจนแบบ ให้มันพอดีหัวเราทั้งสองข้าง อ่ะจะลองข้างนี้ คือมันบางทีมันอาจจะแบบม้วนยากนิดนึงมันอาจจะแน่น คือใครหัวใหญ่ก็ให้น้อง ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วพอใส่ก็เปิดหมวกนี้ใส่ ก็จะแบบ ฟึบ
หลังจากที่แบบได้ลองซาวน่าครั้งแรก สมคำล่ำลือ <laughs> เมา หอย คือหอยเยอะมาก แต่อันนี้มันมีอันนี้ที่เข้าได้มันมีทั้งหมด3ห้องเนาะ ก็ จะเป็นห้องชาโค แล้วก็ห้องที่แบบอุณหภูมิประมาณแบบ60กว่า มันก็ร้อนเหมือนกัน แล้วก็ไอห้องชาโคนี่คือแบบร้อนจนรู้สึกว่าคันปากยิบๆอะ ส่วนห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่ชิลสุดแหละเย่แล้วก็ที่เหลือคือคนนอนแบบขายถั่วงอกกันฉ่ำ <laughs> คือนอนกลนกันแบบอาจจะเพราะว่ามาตอนกลางคืนด้วยคนก็เลย นอน เหมือนมานอนเพราะมันอยู่ได้ถึง12ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าใครที่แบบคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วแล้วมานอนเนี่ย เราว่าอาจจะยังนะเพราะว่าที่เก็บของมันอะเป็นแค่ล็อกเกอร์เล็กๆมันเราไม่รู้ว่าแบบการฝากกระเป๋ามันยังไง แล้วก็ได้เครื่องดื่มมา อันเนี้ยรสชาติแบบคือถ้าใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมีน้ำชา ก็ไหวอยู่แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ชอบชาแล้วเราตอนแรกมันเหลืองมากนึกว่าเป็นแบบ เก๊กฮวยคาโมไมล์อะไรแบบนี้แต่มันไม่ใช่มันเป็นรสชาติแบบข้าวๆโอเคตอนเนี้ยจะเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้ออกกันเลย เอ้ยตอนนี้คือแบบออกมาจากซาวน่าแล้วแต่งตัวเหมือนดราก้อนบอลเลย
เออเพื่อคิดว่ามันคงรู้
แต่งตัวเหมือนดราก้อนบอล
อันนี้จะเป็น อ๋อ ถ้าใครจะ บำรุงผมใดๆก็คือ 2,000 วอนหยอดเหรียญ ส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องอาบน้ำก็อันนั้นก็จะแบบโป๊เปลือยนิดนึง
คือเราออกมาจากสปาซาวน่าแล้ว คือ ก็ดีแหละ แต่ก็เราก็รู้สึกว่าหน้าคือใครจะมาแนะนำว่าแบบ ล้างเครื่องสำอางก่อนเถอะ คือเรามาแบบไม่ได้เตรียมตัวไง ก็เลยรวมกันหมดแล้วเนี่ยหน้า อันนี้ถ้าเกิดใครจะมานะเราว่าถ้ามีเวลาหรืออะไรแบบเนี้ยก็เหมาะมาอยู่ค่ะ วันนี้ขอปิดวันเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย